อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะเนื้ออาบน้ำเสร็จแล้วค่ะนี่เลเนื้ออาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วสบายตัวไหมสบายตัวไหมอาบน้ำเสร็จแล้วสบายตัวไหมสบายตัวไหมนี่เอะายวายวไหว